สวัสดีครับสวัสดีช่องแม่บัวน้องจ๊อบนะครับ เดี๋ยวไปดูแม่บัวทำอะไรอยู่เนาะคุณแม่ทอดอะไรครับ
ทอดปลาดุก แม่จะทำปลาป่นแต่วันนี้ไม่ได้ก่อไฟ
นั่นนั่นนะ
ไม่ได้ก่อไฟก็เลยทอดเอา ทอดใส่น้ำมันน้อยๆเพราะว่าทอดพอมันสุก
นี่นะครับ
แล้วก็จะมาตำป่น แล้วก็คั่วพริกหอมกระเทียม
อืม
อืม
มา
นี่นะเตรียมเนี่ย
ดู เจ้าเนี่ยเนาะขณะทำกับข้าวเนี่ยงามงาม
อืม
เออ เกิดมา คืองามเป็นตาเป็นตาหักแท้เนาะ
เอาแล้วจะหักหรือเปล่าล่ะ
โอ้หลักหมดใจเลยจ้า
จริงๆเหรอ
อีหลี
โอ้ยไม่ได้ปากหวานกล้วยดิบนะ
ว้าวจริงๆเด้อบ่ได้ตัวเด้อจ้า โอ้ยไม่ได้หยอกกันนั่นแหละดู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 
แต่เขาจะมาใส่น้ำมันน้อยจัง
ก็รู้อยู่แล้ว เจ้าเนี่ยบ่มีเงิน
ทอดพอสุกค่ะทอดพอสุกเพราะว่าแม่บัวจะตำป่น
คอคอมาจากคนเทก็บ่มีเงินจักบาทเลย
อืมเดี๋ยวงั้นสองร้อยลงรถมา
ป้า
แล้วค่อยจะกินอะไรอ่ะ
เพราะว่าคุณพ่อเตะรถขึ้นมา
อืม กินรถขึ้นมา
จ้าอ้าวอันนี้พูดเรื่องเจนะนี่
อืม
คุณแม่
อืม
ทำไมคุณแม่สวยจังเลย
อ้าว
ฮะ
เพิ่งเห็นความสวยเดี๋ยวนี้เหรออืม
อันนี้ดูสิครับ อายุหกสิบสี่ปีนะครับผม สวยบานนี้เลย อืม
ทีนี้ก็จะมาปอกหอมกระเทียมค่ะปอกหอมแห้ง
อันนี้ หน้าคุณภรรยาของผม หน้าสดๆเด้อ อันนี้ครับ
<laughs>
ไม่ได้ทาแป้งนะจ๊ะ
เพิ่งนอนตื่น
อันนี้ อ้าว
เพิ่งนอน
ขนาดตื่นมานี่ยังหน้าสวยขนาดนี้
อ๋อ
โอ้ตาย
ไม่มีอะไรทำมายอกันเองเนาะ
เอฟ ซี บอกว่าคนที่พูดอยู่นี่อยากเห็นหน้าจังเลย แต่ดูไม่ได้ก็เพราะว่าโทรศัพท์นี่ มันเปิดกล้องหน้าไม่ได้ครับ ขาตั้งกล้องนี่ อยู่ด้านหน้าโน่นครับ ขออภัยด้วยนะครับ คนมอญพูดไม่ชัดครับ อันนี้อันนี้นี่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 เรียบร้อย ก็เลยบอกว่าได้ยินเสียงไก่จังเลยเสียงอะไรเนาะดูดูดูเนี่ยหน้าบ้านนะครับผม อันนี้ครับ สวัสดีครับ นี่ไง เมื่อกี้นะไปไปเอาขาตั้งกล้องมา เออวันนี้ เออมันมี ยังไงไม่รู้เนาะ <laughs> ไม่ไม่ค่อยมีแดดไง เมื่อกี้นี้ผม ทำความสะอาดหน้าบ้าน เพราะว่าต่อไปนี้แม่บัวจะได้ปลูก เพชร ปลูกผักบ้าน ปลูกผักไม้บ้างนะครับผม ขออภัยด้วยนะครับ คนมอญพูดไม่ชัดเด้อจ้า เอฟ ซี ทุกท่านเด้อ วันนี้ไม่ได้ไปไหนหรอกครับ เพราะว่าอยู่ในห้องอยู่ในบ้านนะครับผม
ฝนตก
ฝนมันตกครับผม ก็เลยออกไปไหนไม่ได้นะครับ ตอนแต่ผมขึ้นมาจากโน่นจากคนเทศนะ ยังไม่ได้ทำอะไรเลย เลยพรุ่งนี้นั่นแหละ มีงานทุกอย่างเลยในบ้านแม่บัวเนี่ย ที่แม่บัวยังไม่ได้ทำบ้างนะ กระจกบ้าง แล้วก็ข้างบ้าน ต้องทำความสะอาด เอ่อ ไม้มันอันอันเก่าเลยเนาะต้องลือออกเลยครับผม อืม ประมาณนี้ครับ แล้วก็อย่างหนึ่ง อันนี้ก็เหมือนกันครับ เดี๋ยวพวกนี้ ต้อง จากให้สวยๆให้ละเอียดเลยครับผม อืม แต่นี่ตั้งใจมาคุยนะครับ <laughs> ไม่ใช่ขี้หม้อด้วยจ้า เมื่อกี้นี้ คุณแม่บัวสุดที่รัก ทำ ตกใจหมดโอ้ย ที่ตกใจ เป็นตะย่างแท้ ไม่ได้ เพราะว่าเพื่อนก็กอดคอตีก็เลยตกใจ โอเคครับ อ่ะ เมื่อสักครู่เนี่ยตื่นถึงตอนไหนเนาะอ๋ออืม คุณแม่บัว เขาทำกับข้าวของเขา อาหารของเขาเนาะ แต่อาหารของผม เมื่อกี้เนี่ยผม ผมกับแม่บัวเนี่ยร่วมมือกัน จมแป้งแล้วก็ไข่เป็ด แล้วก็น้ำตาทอดครับ เพราะคนมันชอบของทอดเนาะ อืม <laughs> อยู่คนเดียวนะนี่เขินจังเลยอายเหมือนกันนะนี่ น้องๆก็อยู่ไหนหมดก็ไม่รู้ ลูกสาวลูกชายนั่นนะ เออ ผมก็เลยบอกแม่บัวเมื่อกี้นี้ คุณแม่นี่ทำไมหน้าตาคุณแม่นี่สวย วัยอายุหกสิบสี่ปี เจ้าคืองามขนาดนี้เออไม่ได้ถ่ายแป้งเลยนะครับเพิ่งตื่นมาจากที่นอน ได้ยินผมทำงานอยู่หน้าบ้านกึกกัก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 แกก็เลยตื่นมา <laughs> แค่นี้ครับเออโอเคนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ให้ เอฟ ซี ทุกท่าน ให้กำลังใจผมกับแม่บัวนะครับ ขอบคุณนะครับ สวัสดีครับเดี๋ยวคราวหน้ามาโฆษณาอีกครั้งหนึ่งนะครับ บ๊ายบาย To you I love you. โอ้ย